แถวนี้ผีดุ
รวมตำนานผีสาวเขย่าขวัญจากทั่วมุมโลก ว่ากันว่าผีส่วนมากที่มีความอาฆาตพยาบาทมักจะเป็นผีสาว เพราะผู้หญิงเป็นเพศที่อ่อนไหวง่าย เจ้าคิดเจ้าแค้นและปล่อยวางได้ยากทำให้ในตำนานผีทั่วโลกที่ปรากฏเกี่ยวกับความเฮี้ยนมักจะเป็นผีผู้หญิงเสมอ เราจึงนำเรื่องราวของวิญญาณหญิงสาวหลอนๆมาให้รับชมกันดังต่อไปนี้ ลาเลโรนาผีสาวผู้คร่ำครวญ เรื่องราวของผีสาวลาเลโรนาได้ปรากฏเป็นตำนานหลายบทด้วยกัน บางก็ว่ามันมีเค้ามาจากเรื่องจริงบางส่วนของเม็กซิโก ที่ว่ากันว่า ผีสาวตนนี้มักจะออกมาเดินตามถนนหนทางต่างๆ เพื่อตามหาลูกของเธอที่ตายจากการสังหารของเธอเอง เธอร้องไห้คร่ำครวญเสียใจเป็นอย่างมาก คนที่ได้ยินเสียงร้องไห้อันน่าสยองนี้ ก็ทำเอาพวกเขานอนหลับไม่ลงกันเลยทีเดียว ตำนานความเป็นมาของลาเลโรนามีอยู่หลายเรื่องด้วยกัน เรื่องแรกมีอยู่ว่า มีหญิงผู้หนึ่งได้เคยแต่งงานมาก่อนแล้ว และเธอก็ได้มีลูกกับสามีคนเก่า ในเวลาต่อมา เธอได้พบรักครั้งใหม่กับชายอีกหนึ่งคน เธอหวังที่จะอยู่กินกับเขา แต่เขากลับไม่ชอบลูกๆของเธอ ที่มักจะติดสอยห้อยตามมาตลอด เธอจึงหาทางกำจัดลูกๆให้พ้นทาง โดยการสังหารลูกของตนเอง เพียงเพื่ออยากให้ชายคนนั้นแต่งงานกับเธอ ต่อมาหญิงผู้นี้ได้เกิดสำนึกผิด และคิดว่าไม่ควรจะฆ่าลูกของตนเองเลย จึงตัดสินใจฆ่าตัวตายเพื่อชดใช้ความผิดของตน จากนั้นเป็นต้นมา หลังจากที่หญิงผู้นี้ได้ตายไปแล้ว วิญญาณของเธอก็เฝ้าวนเวียนอยู่ในสถานที่ต่างๆ เพื่อตามหาลูกของเธอ แล้วร้องไห้คร่ำครวญในยามค่ำคืน ทำให้หลายคนเชื่อว่าเหตุที่เธอยังไม่ไปไหน เพราะเธอยังรู้สึกผิดที่ได้ฆ่าลูกของตน และเป็นบาปกรรมของเธอเองที่ต้องมาทนทุกข์ใช้กรรมในโลกของวิญญาณอย่างทุกข์ทรมาน ตำนานที่สองได้กล่าวไว้ใกล้เคียงกันว่า เธอได้ฆ่าลูกๆของเธอโดยการจับหัวพวกเขากดลงไปในน้ำเพื่อให้ขาดใจตายบริเวณลำน้ำในทางตะวันตกเฉียงใต้ของอเมริกา โดยศพลูกๆของเธอได้จมหายไปกับสายน้ำแห่งนั้น หลังจากนั้นเธอกลับรู้สึกสำนึกผิดที่ได้ฆ่าลูกตนเอง จึงเที่ยวออกตามหาลูกตามแหล่งน้ำต่างๆ เผื่อว่าจะเจอศพของพวกเขาบ้าง แต่แล้วเธอก็ผิดหวังเพราะไม่เจอแม้ร่างอันไร้วิญญาณของเด็กๆเลย เรื่องราวที่กล่าวมานี้ได้มีการเชื่อมโยงถึงตำนานอันเศร้าสลดของหญิงผู้หนึ่งที่เกิดขึ้นในประเทศเม็กซิโก ในราวปีค.ศ. 1550 โดยหญิงผู้นั้นเป็นเจ้าหญิงพื้นเมืองที่รักใคร่ชอบพอกับชายหนุ่มคนหนึ่ง ซึ่งเป็นผู้มีฐานันดรอันสูงส่ง ชายหนุ่มได้ให้คำมั่นสัญญากับเธอว่าจะแต่งงานอยู่กินกับเธอฉันสามีภรรยา แต่แล้วเขากลับผิดคำสัญญาไปแต่งงานกับหญิงอื่นทำให้เธอต้องระบายความคับแค้นใจต่อชายหนุ่มด้วยการคว้ามีดของชายหนุ่มมาฆ่าลูกของตัวเองให้ตายไปต่อหน้าต่อตา ในเวลาต่อมา เธอเกิดสำนึกผิดและเสียใจมากที่ทำร้ายลูกๆของเธออย่างขาดสติทำให้เธอร้องไห้คร่ำครวญและเดินไปตามถนนสายต่างๆ เมื่อเธอทนอยู่กับความผิดของตนเองที่ก่อไว้ไม่ได้ จึงตัดสินใจฆ่าตัวตายด้วยการแขวนคอเพื่อเป็นการชดใช้บาปกรรมที่ได้ทำไว้กับลูกๆ ด้วยจิตที่เศร้าหมองทำให้เมื่อตายไปแล้ว วิญญาณของเธอไม่สงบสุข คอยวนเวียนตามหาลูกๆของเธออยู่ตามสถานที่ต่างๆ เสียงร้องไห้คร่ำครวญในยามค่ำคืน ได้พัดมาตามสายลมอันแผ่วเบา เสียงสะอื้นที่มีแต่คนหวาดกลัวและเวทนา ได้ถูกเล่าขานกันอย่างแพร่หลายในสมัยนั้นว่า เสียงที่ได้ยินนี้คือเสียงร้องไห้ของผีสาวลาเลโรนา กริสทิกปีศาจสาวแห่งสกอตแลนด์ กริสทิกเป็นตำนานในสกอตแลนด์ที่กล่าวไว้อย่างหลากหลายว่ากริสทิกคือพรายน้ำสาวสวย ผู้มีร่างกายท่อนบนเป็นเสมือนมนุษย์ที่มีรูปร่างหน้าตาสวยงาม เธอมีผิวสีเทาซีด ผมสีบรอนซ์เป็นประกาย แต่ส่วนล่างของเธอนั้นเป็นแพะ กริสทิกมักจะอาศัยอยู่ในบ่อน้ำ และแม้ว่าเธอจะมีรูปร่างที่แปลกประหลาด แต่เหตุที่เธอมีใบหน้าอันสวยงาม จึงทำให้หลายคนชื่นชมว่าเธอคือพรายน้ำแสนสวยตนหนึ่ง ในบางตำนานก็กล่าวไว้ว่ากริสทิกเป็นปีศาจสาวหน้าตาสะสวย เธอมักจะหาเหยื่อที่เป็นผู้ชาย โดยการหลอกล่อพวกเขาจากการร้องเพลงด้วยน้ำเสียงอันไพเราะของเธอ และเต้นยั่วยวนชายหนุ่มพวกนั้นให้หลงไหลคลั่งไคล้ ก่อนที่เธอจะจัดการกับเหยื่อโดยการดื่มเลือดของพวกเขาทั้งเป็น และมีอีกหนึ่งตำนานที่กล่าวไว้ว่า เธอจะชอบแกล้งพวกนักเดินทางที่ชอบเดินป่าให้พวกเขาหลงทาง สำหรับในความเชื่ออื่นๆนั้น กริสทิกเป็นวิญญาณใจดี เธอจะคอยดูแลปราสาทหรือดูแลเด็กๆในขณะที่พ่อแม่ของเด็กเหล่านั้นไปทำงานในฟาร์ม แม้ว่าความเชื่อของกริสทิกจะแตกต่างกันไป แต่สิ่งที่คล้ายคลึงกันก็คือกริสทิกเป็นอมนุษย์ที่มีรูปร่างหน้าตาสวยงาม ไม่แพ้นางใดในโลกมนุษย์ ผีสาวในชุดขาว ตำนานผีสาวในชุดขาวถูกเล่าขานจากหลายประเทศ และมีความแตกต่างกันไปตามความเชื่อในแต่ละท้องถิ่น เพราะผีสาวที่ปรากฏร่างในชุดขาวนั้นมีอยู่ทุกมุมโลกดังจะเล่าต่อไปนี้ ตำนานผีสาวในชุดขาวแห่งราชอาณาจักรในเมืองมาเทเวล ซึ่งเป็นที่ตั้งของโรงแรมโอมิลโฮเทล ได้มีเรื่องเล่าอันน่าสยองว่า ในสมัยก่อนนั้นมีหญิงสาวผู้หนึ่งสวมชุดเจ้าสาวสีขาวอย่างสง่างาม เพื่อเตรียมแต่งงานกับชายหนุ่มที่เธอรัก โดยงานแต่งงานได้จัดเตรียมขึ้นในโรงแรมแห่งนี้ แต่แล้วเมื่อถึงวันงาน เจ้าบ่าวของเธอก็กลับถูกฆ่าตายระหว่างทางอย่างน่าสยดสยองทำให้เธอเสียใจมากกับการจากไปของชายอันเป็นที่รัก และผิดหวังในความรักอย่างไม่มีสิ่งใดจะเปรียบได้เลย เธอจึงไม่อาจทนอยู่กับสภาพของความขมขื่นและตรอมใจเช่นนี้ได้ จึงตัดสินใจฆ่าตัวตายตามชายหนุ่มอันเป็นที่รักในโรงแรมแห่งนี้ จึงทำให้เธอกลายเป็นวิญญาณที่สิงสู่อยู่ในโรงแรมด้วยความทุกข์ระทม ตำนานผีสาวในชุดขาวยังปรากฏเป็นเรื่องเล่าที่ปราสาทคาสเซิลฮันทรีในประเทศสกอตแลนด์เล่ากันมาว่าในสมัยหนึ่ง ลูกสาวเจ้าของปราสาทซึ่งมีฐานะดีได้แอบรักกับคนใช้หนุ่มรูปงามเมื่อเธอถูกจับได้ว่าความรักในครั้งนี้ไม่เหมาะสมและไม่มีทางเป็นไปได้เพราะเธอกับเขาช่างแตกต่างกันนักหญิงผู้นี้จึงถูกทำโทษด้วยการถูกจับขังไว้บนยอดหอคอยของปราสาทอันมืดมิด เธอเสียใจร้องไห้อยู่ในหอคอยเพียงลำพังโดยที่ไม่มีใครรับรู้ถึงความเจ็บปวดนั้นได้เลย เธอร้องไห้อยู่หลายวันหลายคืนเพราะรับไม่ได้ที่ต้องสูญเสียความรักในครั้งนี้จึงตัดสินใจกระโดดลงมาจากหอคอยเพื่อฆ่าตัวตาย แล้วสุดท้ายเธอก็ได้ตายสมใจ หลังจากที่เธอตายแล้วก็ได้กลายมาเป็นวิญญาณที่โศกเศร้าและทุกข์ระทมต้องวนเวียนอยู่ในหอคอยแห่งนั้นตลอดมา ผีสาวในชุดขาวยังปรากฏเป็นเรื่องราวแห่งตำนานสยองขวัญในสหรัฐอเมริกาเมื่อปีค.ศ. 1932 หญิงสาวนามว่าเพกเอนต์วิสเทอร์เธอได้กระโดดลงมาจากป้ายของฮอลลีวูดเนื่องจากเกิดความเศร้าใจและผิดหวังอย่างมากกับอาชีพนักแสดงในเวลาต่อมาวิญญาณของเธอได้ปรากฏอยู่ที่สถานที่ที่เธอเสียชีวิตโดยมีคนพบเห็นว่าวิญญาณของเธอสวมชุดสีขาวและวนเวียนไปมาอยู่ในบริเวณนั้นว่ากันว่าหากใครก็ตามได้เข้าไปทักทายเธอจะหันกลับมาและมีใบหน้าอันชวนสยองเพราะมันมีแต่หัวกะโหลกส่วนใบหน้าดำสนิทดวงตาเป็นสีขาวโพลน จึงเป็นที่หวาดผวาของคนที่พบเจอกับเหตุการณ์นี้ โมหินีผีสาวแห่งแดนภารตะ ตำนานเกี่ยวกับผีสาวมักจะปรากฏในทุกประเทศที่มีความเชื่อเรื่องภูตผีปีศาจเช่นในประเทศอินเดียก็ปรากฏเรื่องราวของผีสาวที่มีพฤติกรรมอันชวนสยองโดยเฉพาะหนุ่มๆนั้นต้องระวังผีสาวประเภทนี้ไว้ให้ดีเพราะว่ากันว่าเธอจะพาคนที่ชอบพอไปอยู่ในโลกแห่งวิญญาณกับเธอด้วย วิญญาณสาวสุดสยองตนนี้เรียกกันว่าโมหินีเป็นผีสาวที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากเล่ากันมาว่าผีสาวโมหินีเป็นวิญญาณของหญิงสาวที่ฆ่าตัวตายเพราะผิดหวังในเรื่องของความรักอย่างมากจนหาทางออกไม่ได้ หรือเป็นวิญญาณของหญิงสาวที่ตายอย่างผิดธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นการประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตหรือตายโหงในลักษณะต่างๆโดยมีความเชื่อว่าคนที่ตายในลักษณะนี้จะมีอำนาจจิตอันแรงกล้าเช่นเดียวกับผีสาวโมหินีซึ่งเป็นผีที่มีฤทธิ์มากเธอมักจะสิงสู่อยู่ในสถานที่ต่างๆตามที่ตัวเองปรารถนาได้อย่างง่ายดาย พฤติกรรมของผีสาวประเภทนี้ก็คือหากเธอรู้สึกชอบพอชายคนใดแล้วเธอก็อยากให้เขาเข้าไปอยู่ในโลกวิญญาณเช่นเดียวกับเธอพูดง่ายๆก็คือการทำให้ชายคนนั้นต้องตายเพื่อเป็นผีเช่นเดียวกับพวกเธอนั่นเองในสมัยโบราณเชื่อกันว่าชายใดที่ต้องตายเพราะผีสาวทำให้ตายเขาจะเกิดความหลงไหลในผีสาวเป็นอย่างมากจนทำให้วิญญาณของชายหนุ่มไม่ได้ไปเกิดยังภพภูมิอื่นๆเพราะต้องอยู่กับผีสาวไปตลอด แต่ก็จะมีวิธีแก้ไขด้วยการทำพิธีกรรมทางศาสนาเพื่อแก้อาถรรพ์เช่นกัน จบกันไปแล้วนะครับสำหรับตำนานผีสุดสยองของเรา หากชื่นชอบกดติดตามช่องเราไว้ก่อนนะครับ ถ้าช่วยแชร์จะขอบพระคุณมากๆ ทางทีมงานจะนำเสนอเรื่องเล่าตำนานผีจากทั่วทุกมุมโลก มาให้ฟังทุกวันพุธที่ช่อง The Shock Time แถวนี้ผีดุ ฝากกดติดตามหรือช่วยโปรโมทให้คนรู้จักเรากันด้วยนะครับ